นะครับเป็นสพชาญทรัพย์แย้มเรืองครับผู้เล่นหมายเลข16ครับรองประธานสภาเทศบาลตำบลลำนารายครับขอเสียงตบมือดังเพื่อเป็นเกียรติด้วยครับ เป็นที่นางสมรศักดิ์ครับเปิดบอลเรียกครับให้บอลมาที่ สมจิตจงจอหอครับแต่บอลจากแดนกลาง จะไหลตัดเข้ามาด้านในครับเปิดบอลสั้นๆเต๋าสมชายเข็มกลัดครับพี่หนี ลูกจังหวะ 50-50 นะครับระวังด้วยนะครับฝากมายัง อาจารย์ผู้ตัดสินด้วยนะครับเก็บจังหวะแรกให้ด้วยนะครับ
ลงแล้ว1 2 3เพิ่มเสียงให้ด้วยครับท่าน อ๋อตัวนี้เหรอ ลงครับเสมอแล้วเลขศูนย์ขึ้นมาทำไมลูกสกอร์ลูก เลขหนึ่งเลขหนึ่งพอแล้ว
ลอยตัวขึ้นไปเทครับจากการจังหวะเพิร์ดคอสขึ้นมาริมเส้นขวามือครับเรามาดูครับโสรัตน์จันทร์ต่อบอลขึ้นมาสั้นๆครับจากริมเส้นขวามือได้ยัดตัดเข้าไปด้านในครับให้กับชันทรัพย์ย้ำเรือ
ครับVIP ลำนารายเก็บได้ครับพยายามให้มาในแดนกลาง ให้ไม่แดน แม่ทางด้านปีกขวาครับเก็บได้ค่อยๆรับล็อกเกาะติดมองแล้วให้ครับฝาสามชั้นยับเรืองครับผู้ทำประตูตีเสมอ
จอนบาโวครับฉีกหนีตัวประกบให้บอลสั้นครับแล้วลูกนี้
มาแล้วแม่สาวจะก่อนจะร้อยดูผิวในเวกุระ
ระวังด้วยนะครับจังหวะการเข้าสกัดการปะทะนะครับและการเบียดเกมนะครับระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับเนื่องจากหลายๆคนครับวันนี้หลังจากจบการแข่งขันแล้วนะครับจะต้องเดินทางไปทำการถ่ายทำภาพยนตร์และละครด้วยนะครับขออนุญาตกองมานะครับ
ครับ ครับครับระมัดระวังด้วยครับท่าน
เต๋าสมชายนี้จะต้องขึ้นคอนเสิร์ตประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ
อ๋อครับผม
ประมาณวันที่ 18-19 นี่นะครับถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งนึงครับของเต๋าสมชายเรามาดูครับวันนี้เป็นลูก set piece ครับเปิดสกอร์และโอ้โหลูกนี้บอล
ไปเอาใหม่ครับลำนารายอยู่ไหนขอเสียงด้วย นี่แหละใช่เลย
เป็นการรวบรวมครับทรัพยากรและบุคลากรอันมีค่าครับทุกวงการครับของนะครับตำบลลำนารายครับลงเล่นเพื่อเป็นเกียรติและเป็นแบบอย่างที่ดีครับให้กับน้องๆเยาวชนและเยาวชนครับถือว่าประสบความสำเร็จครับ VIP Lamnarai ครับครั้งที่ 1ประจำปี 2556 ครับและได้รับเกียรติจากน้องๆศิลปินดาราครับต้องขอขอบคุณครับพี่ใหญ่ด้วยครับพี่โตลำนาราย
ล้ำหน้านะครับVIP ลำนารายไม่ติดใจ
นะครับน้องๆครับลักษณะอย่างนี้นะครับถือว่าอยู่ในตำแหน่งออฟไซด์นะครับมีปฏิกิริยาที่จะสัมผัสฟุตบอลจังหวะแรกนะครับในการเติมขึ้นมาจากแถว2ครับ
ครับ นั่นคือกฎและกติกานะครับอย่าได้กระทำผิด
ได้รับการต้อนรับอย่างดีเยี่ยมครับอาจารย์ครับวันนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งทีเดียวครับของจังหวัดลพบุรีครับ
ครับผม ครับ ครับจากทีมงานของก่อเกียรติของไทยนะครับท่าน
เอาครับเรามาดูจังหวะการเปิดบอลขึ้นมาครับเก่งชัชวาลไหลบอลล้ำไม่ผ่านครับจอห์นบาโบ ต้องแต่งบอลจากแดนกลางครับวันนี้พระอาทิตย์นะครับไม่เป็นอุปสรรคกับแสงแดดบนหัวกระบาลของจอห์นบาโบครับ
โยกรอครับสาวสนใจโอกาสครับผ่านลูกการวิเชียนได้ไหม
เจ้าของสโลแกนครับลูกผู้ชายหัวใจพองโตครับชิโกหัวเอกครับ เสือแหวนครับจากละครเรื่องเสือสั่งฟ้าครับ
ครับผมสารถให้มาพานุวัฒน์เป็นคนให้ที่หมายเลขที่ติดซ้ายเกี่ยวไว้มองหาเพื่อนมาเติมมาเสริมมาแต่งแล้ว ค่อยๆไหลบอลไปให้ไพฑูรย์รุจิกาญจนรัตน์ ล้ำหน้าที่หมายเลข17พานุวัฒน์เพชรมงคล
โอ้จังหวะแรกนี่เป็นการเปิดบอลขึ้นมาครับของนพดลสุธรรมชัยครับ
ครับผม
นี่แหละครับน้องๆครับเป็นการรวบรวมดาวดังในอดีตของวงการฟุตบอลนะครับ เปิดบอลยาวครับชิงบอลขึ้นไปครับโอ้ยสมจิตจงจอหอครับไม่ต้องอายครับคนเห็นทั้งสนามครับ
ล้ำหน้า กำแพงยังไม่แตกนะครับ
มาในเวอร์ชั่นใหม่ครับทรงผมนี่ถือว่าสุดยอดครับของสมจิตจงจอหอครับ ละครนี้มีมาอย่างต่อเนื่องครับถือว่าเป็นบุคลากรอันมีค่าครับ นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับรถยนต์นิสสันนะครับบอใบไม้พอพาน6712นะครับราชบุรีครับท่านเจ้าของรถครับขออนุญาตเอาจักรยานออกจากหลังรถด้วยครับ เอารถออกนะครับบอใบไม้พอพาน6712ราชบุรีครับขออนุญาตเคลื่อนรถด้วยครับขณะนี้รถของท่านนะครับไฟนั้นมายืนรอถือกุญแจแล้วครับ
ครับผมให้ความกรุณากันด้วยครับ
เอาครับดำรงรัตน์พีรวัฒน์ครับผู้สอนของออสตาจ่ายบอลมาอยู่ที่เจนชัชวาลเทพสิทธิ์ครับเปิดบอลยาวที่บอลจังหวะเดียวครับแม่ตรงนี้นิดเดียวเท่านั้นเองครับจังหวะนะครับเช็คออฟไซด์ของเซนเตอร์แนวดีครับสมฤทธิ์สิทธิสุวรรณกุลครับกรรมการผู้จัดการพีกรุ๊ปครับ
ครับผม นี่นะครับสองแรงแข่งขันยนต์เกาะเกร็ดนะครับ จัดให้มีครั้งนี้ครับท่าน
และหมายเลข3นี่วิเชียรจากสูงเนินครับรองประธานครับจากนะครับบริษัทไทยสมุทรประกันชีวิตครับ
ครับ
วิงแบ็ก4คนนี่ถือว่าในระดับสุดยอดครับของวงการ
ครับ
จ่ายบอลสั้นครับที่บอลแต่เข้ามาด้านใน
ขอต่อการซับคืนมาไพฑูรย์เก็บได้
บอลจังหวะแรก
ไพฑูรย์รุจิกาญจนรัตน์ค่อยๆเคาะ แม่ไม่ผ่านครับอนุวัฒน์ผู้การน้ำดื่ม ฟาว เสียงหวีดดังฟาวครับ หมายเลข17นี่ผู้จัดการร้านอาหารครับ ยื่นรมครับ
ดันขึ้นมานะครับการซับนะครับ
ครับ
ย้ำ
แก้มเรือง ให้ไปน้ำดูครับเป็นผู้ตีเสมอ ได้ครับโอ้ยรับไปค่อนข้างลำบากครับแต่ก็เก็บไปได้
เจอ side cross ครับของชานซันครับมีปัญหานะครับผู้รักษาประตูสมจิตจงจอหอครับเป็นผู้ยิงจุดโทษนะครับให้กับนะครับทีมนะครับในฟุตบอลนะครับฉลอง 43 ปีและได้แชมป์ครับเอาครับเรามาดูเปิดยับตัดเข้ามาด้านในให้มาที่ดาวดาวได้ดีครับเปิดบอลลึกครับจังหวะท้าย
ไปติดสำลิด
ตัดบอลกันดีครับเฮียยุ้งครับ
ก็แม่สกัดกั้นอันตรายครับลูกเมื่อสักครู่
ผู้ตัดสิน
ที่มาเวปุระ ก็ยังไม่ได้บอลแล้วครับ
ไม่ว่าอะไรนะครับน้องๆครับเมื่อสักครู่โดนทำฟาวล์แล้วได้เปรียบในการครองบอลครับเหลี่ยมบอลยังถือว่าดีครับสำลิดสิทธิ
ครับ สุวรรณบุตร
สุวรรณบุตรครับเทพศิรินรุ่นพี่ของเต๋าสมชายนะครับ
ครับผม ที่จะให้ไปที่ไพฑูรย์คืนมาวิเชียร การซับแย้มเรือนะความเก่าเยอะนะครับได้ฟาว
ดูครับและคานซับนี่ได้ความเก่าไม่ต้องร้องขอเสียงนกหวีดและนะครับกำแพงครับ
การซับแย้มเรืองอีกครั้งนะผู้นำประตูตีเสมอครอบครองบอลกระชากลากหนีไม่ผ่านครับ
โดนแซะครับโดยเก่งชัชวาลเพชรวิสิทธิ์ครับแซะออกจากด้านหลังครับ
ครับ ผู้ตัดสินวินิจฉัยให้ฟาวล์
รวบรวมอายุและที VIP ลำนารายณ์นี้ได้เปรียบแน่นอนครับถือว่าเป็นวัตถุโบราณอันมีค่าครับของลำนารายณ์ครับ
ครับผมการซับแย้มเรืองให้มาผู้การวิเชียร จากผู้เล่นให้ เอาละครับจังหวะนี้ครับฝากบอลได้สวยเหลือเกินครับไปทุบไหลไม่ผ่าน
สำหรับศิลปินดารานะครับท่านผู้ชมครับระบบการวางเกมนะครับสังเกตได้ชัดเจนครับแผงหน้านี่จะเป็นพระเอกครับกองกลางจะเป็นผู้ช่วยพระเอกครับแผงหลังติดผู้รักษาประตูนี้ในตำแหน่งของละครทีโจรชี้มือให้เพื่อนนะครับวิ่งเล่นครับ
ใช่เลย
เป็นสืบบอลอาวุโสครับของลำนาราย
ครับ ให้มาที่กองเพื่อนธงไทยเก็บได้ให้ตรงนี้ลำได้แล้วครับเดี๋ยวพาตะวัน
ดูครับ ความฉลาดนะครับของพี่โตลำนารายณ์ครับเห็นเพื่อนนะครับลอยตัวขึ้นมาเติมในเปิดคอร์สทิ้งดึงแผงหลังเลยครับน้องๆนะครับจำทักษะจำพื้นฐานและนำประสบการณ์อันมีค่าของการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ครับนำไปพัฒนาขีดความสามารถในโอกาสต่อๆไปครับ
ไปแล้วครับ เป็นเต่าที่ใช้กัดจะไปจังหวะนี้สวยเลยเซจิตกำลังซ่า โอ้โหไม่ได้ยิงนะครับ ไปติดกับลูกสิทธิ์สุวรรณกุลนะครับ
เอาครับการเกมที่มาครับเอสทินันสุวรรณศาสตร์ครับอดีตคาสโนวาของวงการบันเทิงครับนำลงไล่อัพจะเปิดดอกขึ้นมาจ่ายบอลตัดด้านหลังครับให้กับเต๋าสมชายด้านบนน้ำปีครับแก้ไขครับวันนี้เต๋าสมชาย ผู้ตัดสินว่าอย่างไรครับเป็นบอลออกด้านหลังไปหรือเปล่าครับ
ครับ ตั้งเตะจากเขตประตูครับที่สทสารระงามวันนี้ทำหน้าที่ ประตู
นะครับทางการแข่งขันแบ่งออกเป็น3 quarter ครับ quarter ละ30 นาทีครับรวมเป็น90 นาที หลังจาก90 นาทีเสมอกันครับจะต่อเวลาพิเศษอีก1 ชั่วโมงครึ่ง
ครับผม
ครับหนึ่งในพาครับโอ้ลูกนี้โดนซ้ายครับกลับมาโด่งดังอีกครั้งนะครับจากละครแรงเงาครับพี่สชายครับพี่ชายที่แสนดีครับของน้องนกจอยชนิชา
เอาครับโชดนสุดทำใจ ไปได้ไหมให้สวยครับเปิดไม่ถึงครับ
โอ้ตรงนี้ต้องชมเอที่นายครับมาสอดได้ดีครับให้มาที่จอห์นบาโวครับ นะครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันครับหลังจากจบการแข่งขันนะครับขอยาสระผมนะครับให้กับจอห์นบาโวด้วยนะครับ เอาครับเราดูจังหวะการเชื่อมเกม จ่ายบอลยัดได้หรือเปล่าครับเปิดครอสเข้ามาด้านในสมจิตโจโจ้เจอกันที่นะครับความเก๋าของอดีตทีมชาติไทยสโมสรการท่าเรือครับ
โอ้โห ครับผม
โสรัตน์จันทร์ครับนี่ครับถือว่าประสบการณ์อันมีค่า
โอ้โห ไปไม่ได้
ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับเห็นว่าเป็นลูกชิงเหลี่ยมบอล
ครับผม
ให้มาที่เพชรเกอร์ครับแต่งบอลจากกลางเปิดบอลหลังเท้าครับไซด์ก้อยขึ้นมาครับให้กับเต๋าสมชายล็อกบอลเข้ามาด้านในครับให้มาที่สมจิตจงจอหอจ่ายบอลทางลูกช่องให้บอลมาแถวสองแล้วจังหวะโสรัตน์จันทร์น้องๆครับลักษณะอย่างนี้นะครับผู้รักษาประตูรับได้ครับถือว่าเป็นลูกสกัดจากโสรัตน์จันทร์ไม่ใช่เป็นลูกฟรีนะครับลักษณะอย่างนี้ถือว่าผู้รักษาประตูแฟร์เพลย์ด้วยการรับครับอาจารย์ครับ
ครับผมวิเชียรเงินให้มาสุรพลสุธรรมชัย ให้ครับสทจันทร์ครับแย้มเรือครับโอ้โหไปไม่ได้
นะครับชัดเก่งชัชวาลเพชรวิสิทธิ์เป็นตัวตัดจังหวะบอลนะครับของชาญทรัพย์แย้มเรือครับรู้ว่าชาญทรัพย์ที่ครองบอลและจะได้เปรียบในการเติมจากริมเส้นด้านซ้ายมือเพื่อจะเปิดบอลให้กับ
ครับ ครับ
นะครับต่อเกียรติธงไทยในแดนกลางครับต้องตัดเกมเพื่อทำลายจังหวะและถอนเพื่อนลงมาเซตพีครับ สมจิตโจจอหอครับถือว่าเป็นนักมวยฮีโร่เหรียญทองในปีที่มีทักษะฝีเท้าบอลดีเยี่ยมทีเดียวครับเอาครับเรามาดูครับสมจิตโจจอหอให้มาที่โก้พีมิครับโก้พีมิครับจ่ายบอลทุกช่องเจาะแนวรับสวัสดิ์จันทร์ครับพาบอลทิ้งเข้าไปในกรอบเขตโทษ มาอยู่ที่ป่าประเดชชวนมาเต๋าสมชายขอครับ18 ล้านเข้ากรอบเขตโทษเจอชิงเหลี่ยมบอลครับจังหวะและดูครับป่าประดลสุวรรณมาออกยาพระชัยบุรีครับผู้พาองค์สมเด็จพระนเรศครับข้ามมาจากสะพานแม่น้ำสโต เรามาดูจังหวะการเติมเกมครับเก่งชัชวาลครับมีเต๋าสมชายไหลบอลให้กับพี่ใหญ่ของวงการครับอีกบอลขึ้นมาซะได้โอ้โหลูกนี้โดนลอยตัวขึ้นไปเทโดยโสรัตน์จันทร์ครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับแล้วดูครับลูกนี้สามเหลี่ยม
โอ้
โอ้โหดูนะ
ยนิดเดียวเลยครับ
จังหวะทักษะ
รำนารายครับตั้งบอลเปิดจากด้านหลังทางด้านแบ็คขวาครับ มองซ้ายนะครับมาที่ลูกการวิเชียรจ่าสูงเนินครับ วิเชียร ลัดเลาะต่อให้ไพบูลย์ฐานทรัพย์แย้มเรืองทำประตูตีเสมอได้คนนี้ครับ มาแล้วครับภานุวัฒน์ให้ไปเสียบอลไปแล้ว
นะครับน้องๆที่เล่นนะครับตำแหน่งแผงหลังนะครับคู่กลางนะครับดูจังหวะการเติมเกมการลงมาพักและโดยเฉพาะการสอดลงมาในตำแหน่งเกมรับของจอมโบและหนึ่งเมธานะครับถือว่าเป็น2เซนต์ที่ดีที่สุดของวงการดาราก็ว่าได้นะครับความเข้าใจในเกมแล้วไม่เอาไซด์ครับไปครับสมจิตตรงต่อมาเองที่นะครับและจังหวะได้จบเลยครับวันนี้โอ้โห เขาสมชายจ่ายบอลเลยครับผู้รักษาประตูออกมาบอลจะเคลียร์บอลด้วยกันตะวันตัดเข้ามาได้ในและดูครับจังหวะนี้เซฟเขาถึง2 ครั้งครับต้องชมสองรัฐจันทร์ครับมาฟังเหลี่ยมบอลครับ
โอ้โห ครับผม
สุดยอดครับฟุตบอลคู่นี้
โอ้โห รับจันทร์ก็ได้ ไหลมา บังเอาไว้กระชากลากหนีครับสมบูรณ์สิทธิ์ที่ตะวันกุลให้มาไปบุญไปบุญมานพดล นพดลสุธรรมชัยให้สวยตัวนี้ครับขอ พานุวัฒน์ไม่กล้าวิ่ง
ตั้งใจดีเจตนาดีครับพี่หนุ่มแน่นอนครับวางบอลลึกนะครับมาริมเส้นซ้ายมือจะให้เพื่อนตัดลายเข้ามาด้านในครับผู้เล่นหมายเลข7ครับพานุวัฒน์เข็มสกุลครับ
วิ่งก็ติดธง ครับ
เอาครับปราบดลสุวรรณบาลครับประวัติศาสตร์อีกหนึ่งหน้าครับของลำนารายจ่ายบอลตัดเข้าไปด้านในสมจิตจงจอหอไหลบอลมาสั้นๆเรามาดูจังหวะการเติมเกมเปิดพร้อมลุกครับจังหวะนี้มาดูครับโอ้โห
โอ้โห ติดสำริดกับบอลโอ้โหสำริดติดที่วันคุณอีกแล้ว
เอาครับเรามาดูจังหวะการให้ครับเปิดยกมาครับไปติดที่
สำริดอีกแล้วครับสิทธิเสียคุณ
สำเร็จครับเสนาตัวสุดท้าย
ครับผม ไล่บอลขึ้นมาครับนพดลสุธรรมชัยไปไม่ได้หลุดออกไปครับอยากได้ยกมือครับ VIP Lamnarai
VIP ลำนารายครับอายุเป็นเพียงตัวเลขครับประสบการณ์สำคัญครับ
ครับผม
วันนี้ครับ น้องๆครับของทีมศิลปินดารานียกพลยิ่งบกครับที่สนามสโมสรกองทัพบกครับ
ครับ
พันเอกชัชวาลครับโอ้ เป็นเอ็กซ์ที่งานครับ
ครับพอแล้ว
เอาครับขอเสียงตบมือดังๆครับให้กับสปีดทั้งสองทีมด้วย และหมดเวลาการแข่งขันใน quarter แรกนะครับน้องๆศิลปินดารานะครับทานน้ำในสนามนะครับและน้องๆที่ ขอลายเซ็นของศิลปินดารานะครับขออนุญาตเป็นจบการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังนะครับในช่วงพักการแข่งขันในครึ่งแรก5 นาทีขออนุญาตให้น้องๆศิลปินดาราได้พักก่อนนะครับน้องๆศิลปินดาราครับอยู่ในสนามครับอยู่ในสนามเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวครับเรายังเหลืออีก60 นาที2 quarter ครับ